Hey, you got without a gun, girl. Get that ass in the bed, I'm
เมื่อ BNB Gamer ต้องไปตกอยู่ในบ้านของเบลดัม แม่มดตากระดุม จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับบีทในรายการ BNB Gamer นะคะ วันนี้นะคะบีทก็จะมาเล่นเกม Roblox นะคะ Match Coraline นะคะ ที่เราต้องหาของออกจากที่นี่นะคะ แล้วบีทก็เดี๋ยวเอากุญแจก่อนนะทุกคน นี่เอากุญแจก่อน คือหลักการเราต้องเล่น เอ่อ ต้องใช้กุญแจทั้งหมด สาม ดอกในการไขประตูนะคะ และประตูหรือของที่เราหาเนี่ยจะมีแสงเส้นขอบสีเขียวเป็นคำใบ้ให้เรา หุ้ย โห มันก็ยังเปิดไม่ได้นะ มันต้องใช้สามดอก โอเค เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่ เอ่อ โหดร้ายน่ากลัวนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับกลัวจนเล่นไม่ได้นะคะ ซึ่งบีเนี่ยไม่ได้แคสเกมมานานมากเลยนะคะทุกคน เกือบปีได้นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสก็จะมาแคสให้ทุกคนนะคะ เป็นเกมที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยจริงๆนะทุกคน ไม่เคยเล่นจริงๆเลยนะ โอเค เราเข้าสู่บทเกมเลย เข้าสู่ อุ๊ย ว้าย
Why would you run away from me?
โอ๊ยตกใจ อุ๊ย ขนาดลิ้นชักยังน่ากลัว ทุกคนคิดเอาดิ โอเค ไม่มีอะไร บีก็จะไปหากุญแจนะคะ กุญแจดอกที่สอง ตอนนี้นะคะ เพื่อน เอ่อ เพื่อนบีหายไปไหนไม่รู้นะคะ ตอนนี้บีอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเพื่อนบีก็ยังไม่มีใครหากุญแจได้ อ๋อ นี่ไง เห็นเพื่อนแล้ว โคตรน่ากลัวทุกคน บรรยากาศพาวังเวง แต่ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะ ก็แบบมีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย อ่า นี่นะคะ บีได้กุญแจดอกที่สามแล้วนะคะ บีก็จะเอาไปไขประตูต่อ เฮ้ย เมื่อกี้ตัวพ่อใช่ไหม โอเค เปิด
Mistress, your souls will be free.
เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนสังเกตไหมเมื่อกี้ ตัวพ่อเนี่ยจะเป็นแบบว่าตัวอ้วนๆนะ ตอนนี้ตัวผอมมาก เออ ตอนนี้ยังใจดีอยู่ไง คือไม่รู้นะ ทุกคนเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหม แต่บิ๊กเคยดูนะคะ นานมากแล้ว ซึ่งมันสนุกมากๆเลยนะคะ ชอบนางเอกแกมากเลย เป็นคนแบบว่าสู้จริงๆ อืม และบีนะคะก็จะมารับบทเป็นคอร์ไลโจนส์ในเกมนี้ สำรวจต่อไปค่ะ ตอนนี้มันยังไม่มีการไล่จับอะไรใดๆนะ เพราะว่ามันยังมีแสงสว่างอยู่ ถ้ามีแสงสีเขียวขึ้นมาเมื่อไหร่คือ พ่อกับเบลดัมจะตามล่าบีนนะคะ เอ้ย น่ากลัว แอบขนลุกนะเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยจริงๆ แต่ก็พอศึกษา เฮ้ย เบลดัม แม่มดตากระดุม <sighs> หุยหลอนจริง เดี๋ยวบีนะคะ จะพยายามซูมหน้าแม่มดให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะ ถ้าให้บีเข้าใกล้ประชิดก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน เลือดมันมีจำกัดนะ ดูเพื่อนเพื่อนเพื่อนงมมาเลย ทำไมเพื่อนเดินเหลือครึ่งตัวทุกคน เอ้ยเพื่อนเหลือครึ่งตัว <laughs> เพื่อนเหลือครึ่งตัว เออแต่ก็ปล่อยเพื่อนไปนะคะ บีจะไปหาของต่อ วินี่ไงตัวพ่อมันอ้วนแล้วเห็นปะ อันนี้นะคะเป็นพ่อของคอร์ไลน์โจนส์นะคะ ซึ่งพ่อของคอร์ไลน์เนี่ย เอ่ออะไรเนี่ย ซึ่งพ่อของคอร์ไลน์นะคะ ถ้า เอ่อถ้าเป็นอยู่ในโลกนี้นะคะ ตอนตัวที่แบบไม่ใจดีอ่ะเขาจะอ้วนจะท้วมนิดนึง แต่ว่าถ้าอยู่ในโลกของแบบใจดีใช่ไหม เขาจะตัวผอม อุ้ย น่ากลัวมากเลยทุกคน บิดเล่นไปคนลุก โอ้ยอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้พ่อมันไอ้นี่บีได้เหรอ เพราะเห็นว่าคำพูดเนี่ย บีได้ยินพ่อเขาพูดนะว่า เอ่อพ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อขอโทษ ทุกอย่างที่พ่อทำเพราะแม่บังคับพ่อ คือบีคิดว่ามันจะไม่ทำอะไรบีไง แล้วทำไมอยู่ๆบีเลื่อนรถได้อ่ะ เฮ้ย เหมือนจะอยู่หน้าประตูด้วยนะทุกคน โคตรหลอนเลยอ่ะ อุ้ย กลัว คือไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆนะคะทุกคน แต่บีก็ศึกษาการเล่น เฮ้ย ที่อย่างนี้ไม่ทำอะไร เอ๊ะบีงงกับตัวพ่อมันมากเลยนะทุกคน พ่อขอเรียกตัวพ่อว่าโจสละกันนะคะทุกคน เออ อ๋อ คืองงมาก ถ้าเดินแบบว่าเฉียงเฉียงอาจจะไม่โดน แต่ว่าถ้า เดินแบบข้างหน้าคือโดน อืม ตอนนี้นะคะบีต้องหาดวงตาอีกสองดวงนะคะ เพื่อมาปลดปล่อย ตอนนี้บีปล่อยไปได้ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะคะ คือไม่ได้แคสนานมากเลย <laughs> ไม่ได้แคสนานมากจริงๆนะทุกคน อ่ะ บีขอดูเบลดัมก่อนว่ายังอยู่ โอเค ไม่มี ก็ขึ้นไปหาดวงตามันจะนี่ไงทุกคน อยู่แถวนั้นนะ อืม เข้าไปยังไงวะ นี่หยิบมาเลย ฟึบ แล้วเบลดัมมันก็จะมาเพราะมันรู้นะคะ ว่าของมันหายไป เออ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย โอ้โห ไม่เจอแม่ก็เจอเจอพ่อมันนะเนี่ย เกมนี้หลอนมากทุกคนหลอนหลอนจริงๆ อุ้ย <laughs> เห็นเดินคล่องแคล่วแบบนี้ไม่ใช่ว่าเก่งหรืออะไรนะคะ คือ <laughs> คือกลัว คือกลัวมาก นี่เราได้แล้ว เราก็ต่อ นี่ปลดปล่อยตัวที่สองไปแล้วนะคะ เหลืออีกตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายเราจะได้ออกไปจากที่นี่ไหมก็ต้องมาลุ้นกันเลยนะคะ อุ๊ย ซูม จึง โอ้โห เหมือนจริงมาก เหมือนในการ์ตูนเลย คือรายละเอียดเกมนี้นะคะ คือดีมากๆเลยค่ะ แบบว่า detail อ่า อะไรเหมือนเป๊ะเลยนะคะทุกคน เหมือนจัดอะทำไมบีทรู้สึกว่าเหมือนบีทอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน ว่าไหมเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเพื่อนยังอยู่กับเราไหม หรือว่าอยู่ที่อื่น แป๊บนึงนะทุกคน
You horrible cheating girl!
เออ นั่นไงว่าแล้วเชียวทำไมเหมือนอยู่คนเดียว ที่ไหนได้เพื่อนออกเกมไปหมดแล้วว้ายอุ้ยอุ้ยเลือดลดเยอะมากอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ใจเย็นนะคะ คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่อย่าค่ะ อย่าพึ่งค่ะ เออลูกแค่กำลังเช็คเพื่อนค่ะว่าเพื่อนอยู่แถวไหนนะคะ แต่เพื่อน เพื่อนออกไปแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนออฟไลน์ไปแล้วค่ะ คุณแม่ คุณคุณแม่ต้องภูมิใจนะคะ ความโหดของคุณแม่ทำให้ลูกได้เล่นคุณแม่อยู่คนเดียวตอนนี้เนี่ย เฮ้ยมันหล่นจริง คุณแม่ต้อง ซอฟๆความโหดหน่อยนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ ลูกอยู่คนเดียวเลยค่ะ คุณแม่ เฮ้ย ตอนนี้นะเหลือแค่ตาผีอันเดียวเอง แต่ว่าบีทจะเข้าไปนะ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เฝ้าอยู่ประตูห้องโน้นนะ บีทเข้าไปบีทก็กลัวแบบจะโดนอีกอ่ะ โดนอีกดูเลือดบีทดิ เหลือแค่นี้ จะทันออกไหมเนี่ย แล้วไม่มีเติม ไม่มีเติมเลือดด้วยนะ อืม หรือมี หรือมีวะ เดี๋ยวก็ต้องลองหาดูว่ามีที่เติมเลือดไหม ตอนนี้คือต้องไปเอาดวงตาก่อน จะได้รีบๆกลับ จะได้รีบๆออก อ่ะ อ้าว อยู่อีกห้องนึงอีก โอ้ย งงเลย เดี๋ยวดูหีบ นี่มีกระดุมไหม อือหือ ยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาใช่ไหม เฮ้ย หลอนอะ อืม ไม่กล้าเปิดลิ้นชักเลยอะ กลัวจะเจอแบบต้นคลิปอะทุกคน โอ้ย เฮ้ย พ่อไม่ทำอะไรนะ ลองดู ลองดู เออ ถ้าเดินเฉียงๆอะเขาไม่ทำอะไรเรา เบลดัมก็เหมือนกันนะทุกคน ถ้าเราแบบว่าปิดไฟติดกำแพงนะคะ ปิดไฟฉายด้วยนะ เบลดัมก็จะไม่เห็นเรานะคะ เหมือนกับว่าในเรื่องเนี่ย เอ่อ เขาแบบว่าเป็นกระดุมใช่ไหม ตาเขาเป็นกระดุม เขาจะแบบมองอาจจะไม่ชัดประมาณนี้หรือเปล่าทุกคน ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะ แต่น่าจะเป็นไปได้นะ สังเกตนะทุกครั้งที่บิ๊กปิดไฟและยืนชิดขอบกำแพงแบบไม่ขยับไปไหนเลยอะ เบลดัมจะมองไม่เห็นเรา เออ เบลดัมคือแบบไม่เห็นเลย แต่ว่าถ้าเราเดินทางตรงอะเราจะโดนได้ง่ายๆไง เพราะว่าเขาเห็นจากระยะไกล เข้าใจไหมทุกคน ประตูเปิดเองได้ไง ปิด เฮ้ย มาจนได้ คือเขาคือคือเขารับบทมาเฝ้าเราเฉยๆนะทุกคน เพราะว่าจากที่บีทฟังมาว่าเขาพูดอะไรนะ เขาพูดว่า พ่อขอโทษนะคอโรไลน์พ่อไม่ได้ตั้งใจ แต่แม่บังคับพ่อให้ทำ นี่นะ เป็นประโยคที่คุณพ่อเขาพูดทั้งเกมเลยนะ อุ้ย ยังไม่ไปอีกเหรอ ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ถ้าไม่ตั้งใจก็หลีกทาง เอ้ย จะบอกแม่ทำไม จะบอกเบลดัมทำไม โอ้ย ตัวนี้มันบอกเบลดัมไปแล้ว เราต้องรีบไป โอ้ทางตันอีก โอ้ย เวรกรรมนอ มีอะไรอีกไหมนี่ โอ้โห บีต้องไปหาอะไรนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว อยู่ในกล่องนานไม่ได้ด้วย อ๋อ ในกล่องมันมีหนูตัวเล็กๆอยู่ในกล่องเราโดนหนูกัดนะ เราก็จะเลือดลด แต่นี่ดีนะที่เราออกมาก่อน เลือดเราก็ยิ่งน้อยอยู่ด้วย อื้อรันทดจริงๆ เฮ้ย โอ้โห นี่ทุกคน บีซูมได้แค่นี้นะทุกคนเห็นไหม คือเขาน่ากลัวมาก คือหน้าตอบๆแล้วแบบ หน้าเหมือนแม่มดตัวเหมือนแมงมุมอะทุกคน หลอนมาก มาเบลดัม ตอนนี้หน้าที่ที่ต้องทำก็คือต้องเอาลูกตาไปไว้ที่กระจกนะ จะได้ปลดปล่อยครบสามตนเลย ผีสามตนสามดวง ปล่อยให้หมด นี่ไง วางไปเลยแต้ว นี่ไงได้ปลดล็อกผีตัวสุดท้าย The Beldam ถูกทำให้อ่อนตัวลง เอ๊ะ อ่อนตัวลงไง อ้าว ยังไม่ผ่านอีกเหรอ ต้องทำอะไรอีกอะ โยน โห ในทีม พิมพ์มาได้ในทีม ตอนนี้เหลือคนเดียวเนี่ย เหลือคนเดียวเนี่ย ใส่เดียวเลยอะ เหลือคนเดียว โยนแมวให้ได้สามตัว แล้วจะโยนยังไงอะ ขนาดประชิดยังไม่กล้าเลยต้องซูมให้ทุกคนดูเอาเนี่ย ขนาดประชิดยังไม่กล้าจะให้โยนแมวอีก โอ้ย โยนเฉยๆไม่ได้นะ ต้องโยนใส่เบลดัมด้วย ทุกคนสู้ไหม บีสู้ ไป เฮ้ย เก็บเก็บเก็บ เออ เก็บแมว ตอนนี้ทยอยเก็บแมวนะคะ เพื่อโยนผิดโยนพลาดนะคะ แต่สิ่งที่อยากได้ตอนนี้ที่สุดคืออะไรวะ คือเลือด ทุกคนดูเลือด โยน เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดลดอ่ะ โอ้โห โยน โยนโดนนะคะทุกคน โดนแต่ว่าเลือดลดได้ไงอ่ะ ก็ไม่ได้ประชิดใกล้ขนาดนั้น หรือว่ามันต้องทำไงทุกคน ถ้าทุกคนรู้ เอ่อ รายละเอียดนี้ก็เม้นบอกบีได้นะคะ บีจะได้แก้ไข บีจะโยนนะทุกคน บีทอีกสองตัวเองนะถ้าเพื่อนอยู่เนี่ยบีทอาจจะมีโอกาสรอดนะ อาจจะมีโอกาสรอด แต่ไม่รู้ว่านี่จะรอดหรือเปล่าไม่รับประกัน ดูเลือดเหลือกระติ๊ดหนึ่งอ่ะทุกคน เหลือแค่นิดเดียวอ่ะ อือหือ บีทก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าเล่นชนะเนี่ย ประตูทางออกมันจะอยู่ทางไหน แล้วว่ามันจะเป็นแบบเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่า อืมไปไปหา ไปหาเบลดัมต่อ หุย แมวยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ สมมติว่าถ้าทุกคนได้ลองเล่นนะคะ แล้วแบบว่าไม่มีแมวเลยนะ แล้วก็ในเกมก็จะมีคำใบ้บอกนะคะ ว่าแมวเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง และมีกี่ตัวอะไรแบบนี้นะ เกมนี้ก็ดีนะ มีคำใบ้เยอะแยะมากมายเลยที่ช่วยเรา ที่ช่วยบีได้เนี่ย เพราะคำใบ้เลย <laughs> ถ้าไม่มีคำใบ้บีก็แย่เหมือนกันนะ เพราะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะ โอ้โห รอรอ ตอนนี้รออย่างเดียว ไป ใส่เดียวเลย ตาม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  โอ้ยวิ่งลีอีก อือหือ ไม่เป็นไร เราทำได้ทุกอย่าง ว้าย เก็บแมว เก็บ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 อ้าเฮ้ย ไปไหนแล้วน่าแม่มด ตอนนี้แมวเต็มเลยอะ แต่ว่าแมวเราก็เยอะอยู่นะ เราใช้อีกแค่สองตัวเอง ตอนนี้รอรออย่างเดียวเลย เฮ้ยมาแล้วมา นี่แน่ เอ้า
You know I love you.
แม่รักลูกนะอ้า รัก ลงเอยด้วยคำว่ารักแต่ทำแบบนี้ โอ้โห ทุกคนก็เป็นอันไม่รอดนะคะ ทุกคนคือบีทไม่รู้ว่าต้องโยนยังไงให้เลือดไม่ลดนะทุกคน ใครรู้ก็เม้นบอกนะทุกคนอะเนี่ยอะไรโอ้พระเจ้านี่ไม่ใช่แม่ของฉันอย่างแน่นอน แมวพูดอะไรว่าเธอชอบเกม อะ อ๋อ ทุกคนก็เป็นอันไม่รอดนะคะ เกมนี้ก็สนุกแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครเนี่ยอยากให้แบบว่าบีเนี่ยกลับมาแก้ตัวนะคะ ก็เม้นมาเลย แต่อย่าเม้นดีกว่า <laughs> น่ากลัวมาก ก็คลิปนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยกะจะเล่นต่อก็บั๊กไม่พอ